อึ๊บ เด่นมุมเมาเบิดผู้ให้กับผู้ให้ ผู้ให้อยู่บ่
มันจะกูมาบอกผม
ปากกันตัวอันผู้ให้
มันจะกูบามาผม
มัดแล้วเด้นี่เด้ ถือเบิ่งน้องไอกินข้าวหรือบ่บอกปลาลงนะ
ได้อะไรอยาก
เอาบอกปลาลงแน่ไว้
น้อยกินไก่
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุคน น้องไอสวัสดีก่อน
มันจะกูบาบาผม
มัดแล้วสวยแล้วอ่ะสวัสดีพร้อมกันก้มหัวลง สวัสดีครับ เอาน้องไอสวัสดีไหม
สวัสดีจ้า
น้องไอกินข้าวแล้วบ่
จำไม่ได้กิน
ว่าท่านได้กินผู้ได้สิ่งกินก็ถอดไข่ว่างั้น หึ ไปเอาน้ำเย็นมาให้ลุงบ้างกันน่ะ ไอ้ไว้ กำลังเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้อง มาแต่ซื้อของเพิ่มในเมืองของหันเนาะ มันพอดี ซื้อแผ่นปอเปียมาอันเดียว คิดว่าของสิมา
น้อยไปอยู่กองไอ้ลุงตัว
แผ่นปอเปียสิสั่งออนไลน์
แพ้น้อยเพอยู่กองไอ้ลุงตัว
เออไปเอาอันน้ำเย็นมาให้ลุงเด้อ เอา ไอ้ไว้ลุงหิวน้ำเจ็บคอแล้วนี่ไอ้ไว้ ไอ้ไว้ไอ้ไว้ <coughs> มันว่าพ่อครับพี่น้อง เขาเจ้าสั่งไปชลบุรี สี่ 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 16 16 ชุด กะเบิดไปเลยครับ ที่ห่อมือน่ะ40แผ่นเนาะเพราะว่ากะ ทอดให้พี่น้องซิมน้ำนะครับ8แผ่น นอกนั้นก็ส่งชลบุรีเบิดเลยครับ ส่งกะส่งแช่เย็นเนาะครับพี่น้อง แช่ใส่พอดีพี่น้องเพิ่นมาก็เลย แบบบ่ได้อันทอดเด้อพี่น้องส่งไปให้เพิ่นทอดเอาเอง ไปน้องไอไปเอาอันนั้นให้ลุงไว้ไว้ กำลังสิเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้อง สิเฮ็ดลาบหมู ลาบหมูตลาดดอกพี่น้อง คิดอยากลาบหมู เมื่อย ไปไว้ไว้ลุงสิซอยผักนี่ไว้
อามาจองอยู่แม่นบ่
แม่นเอามาขวดหนึ่ง
อามา
ซอยผักแล้วก็สิซอยเครื่องในหมูเนาะ ไว้เอามาให้ลุงไว้ไว้หิวน้ำใจสิขาดแล้วเนี่ย ไวๆ จะได้ย้อนเด้อตัวนี้ มาให้ลุงทางพี้
โอ้ย ติล่ะ บุเยี่ยว บุเยี่ยว บุเยี่ยว
ถอดกางเกงออก
โอ้ย
ถอดกางเกงออกเร็วๆ
อยากบุเยี่ยว
เดี๋ยวถอดกางเกงออกเลยค่ะ ถอดกางเกง
มันบ่ได้ใส่แพมเพิร์ส
ใส่กางเกงนะคะ
ไป ไปเยี่ยวข้างนอกด้วย
ออกค่ะ ถอดออก
ปวดเยี่ยวก็ให้บอก เพิ่นก็บอกอีหลีพี่น้อง บ่ต้องใส่แป๊บปี้เนาะ พู้น ไปเยี่ยวทางพู้น
นี่ไง ใช่ดิ
เออ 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 ไปยังให้ปาลุงเบิ่ง
ไปเยี่ยว เยี่ยวหั่นละ เยี่ยวหั่นละ
<sighs>
เออ หญ้ามาถืกขี้ดิน เยี่ยวต้องสิแม่น เดี๋ยวหญ้าสิล้างออกดอก ออก โอ้ย เสียขึ้นอีแม่
คือเสียขึ้นที่ละ เออ
เออ เสียขึ้น คือขึ้นเพียงแอวนี่นะ โอ้ย เสียขึ้นเพียงแอว เออ
อันนี้เครื่องในพี่น้อง
เออ
เป็นหนังหมู
แบบนี้
ไส้หมู หัวใจ ตับ สิมาซอยใส่ลาบเนาะ คือหลายแท้ล่ะ
เดี๋ยวออก เออ เอาคือบ่เหี่ยว
ว่าซื่อๆ
เหี่ยวออก เหี่ยวเบ่งออกแห้ง เหี่ยวออก เหี่ยวออก เออ เหี่ยวออก เหี่ยวออก ลูก เหี่ยวออก เออ เหี่ยวปิด ไป ไปลูก ปูนุ่งให้ไป นะ กลมบ่ได้ไป ให้ไปปูนุ่งให้เด้อ
ซอยตับ ว่าคือหลายแท้ล่ะ ซอยแล้วนี่มันบ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง ไปซื้อเขามันคือแซ่บแท้ จิลาบใส่บักนาวเลยพี่น้อง รวนหมูสับใส่บักนาว มีบักนาวอยู่บ่แม่ในตู้เย็น แม่มีบักนาวอยู่บ่ในตู้เย็นน่ะ เอาบักนาวใหม่เด้อ เดี๋ยวซอยกันพี่น้อง มันหลาย มาพี่น้อง มาลาบหมูกันครับ อันนี้หมูร่วนนะครับ ผมร่วนใส่เกลือรสดีนิดนึงครับ ดังนั้นเวลาปรุงต้องระวังครับ เบิ่งบ้านเครื่องในพี่น้อง เครื่องในกะละมังหนึ่ง สิใส่บ่เบิดดอกเนาะ เอาไว้สิใส่เทื่อรุ่นนำ อันนี้ตับ อันนี้ไส้ อันนี้หนังหมู หนังหมูผมบ่มักแบบว่าเขาซอยมาให้เนาะ มันตอนน้อยโพด มันกุ้ยบ่ติดคำเข้า อันนี้หัวใจครับ ของคนบ่มีหัวใจเนาะ <laughs> ซอยแบบว่าให้มันตอนติดคำเข้าโลดครับ จั่งแซ่บ นี่ครับพี่น้อง คนเลให้เข้ากันก่อน ไกลโพดบ่ดอก ข้าวคั่วลงไป เบิดส่ำนี้ละข้าวคั่ว ข้าวคั่วแช่เย็นเนาะพี่น้อง หอมคือเก่าครับ คั่วแช่ตู้เย็นไว้ ผงชูรส 2 ช้อน ช้อนครึ่งครับ บ่ถึง 2 ช้อน ลาบหมูเฮือนผมใส่น้ำกระเทียมดองนำเด้อพี่น้อง ใส่น้ำกระเทียมดองทัพพีครึ่ง มันสิออกหวานๆ ส้มๆ เนาะ แล้วก็มะนาวครับ โอ้ย ลืมเอาพริกป่นใส่ ฝานบักนาวก่อนพี่น้อง มาแลงฝนย้านตกมาอีกอยู่ บักนาวสะใจอีหลีครับ น้ำปลานิดหน่อยก่อนเด้อครับ แล้วก็พริกป่น โอ้ย คือหอมจัง พริกป่นช้อนหนึ่งก่อน แช่ตู้เย็นไว้ พริกป่นกับข้าวคั่วพี่น้อง ก็ซ้ำนี่ก็ยังหลายแล้ว เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับ ส้มแฮง บักนาวสองเปียงก็ได้ ใส่ผักครับ มีกระเทียมดองนำเด้อครับ ใส่ผักหอมจุกๆ ไปเลย ลาบหมู อู้ คือเป็นตาแซ่บ สีสันหน้าตา กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง 6 โมงครึ่งละ เฮ็ดแล้วกินข้าวพอดีละ ผมต้มกระดูกหมูใส่บักฟักเนาะ เอาไปซดกับ เนี่ยพี่น้อง ลาบหมู น่ากินมากครับ มาพี่น้องกินข้าวแลงครับ ลาบหมูครับ กับต้มกระดูกหมูใส่บักฟักเนาะ แซ่บๆ ฟังครับ ผักก็มีบักถั่วบักแตง ใบผักโหระพา บักเขืออยู่ข้างล่างครับ มา มาครับพี่น้อง หิวข้าวแล้ว พอได้กินข้าวเบิดมื้อ ยากแต่นำเตรียมของครับ เว้าค่อยๆ เว้าค่อยๆ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ตัดภาพมายามมื้อเช้าเนาะ พาย่ามาหาหมอพี่น้อง เป็นเริมพี่น้อง ก็เลยทายาอยู่ริมฝีปากนะ น้องไอสวัสดีป้าลุงแน่
สวัสดีจ้า
น้องไอสิมายังมื้อนี่
แต่ว่ากูไม่ได้เรื่อง
บอกป้าลุงแน่ น้องไอสิไปขึ้นบันไดเลื่อนเด้อ
ไม่ได้อยู่ในเรื่องแล้วนะ จะมาขี่รถ
มาขี่รถ พาย่าไปหยังก่อมื้อนี่
พาย่าพาไปหาปลา พาย่าพาไปหาหมอ
หมอฉีดยาย่าอยู่อ่ะ
หมอฉีด ฉีดมองก้น
ฉีดมองก้น เอ้ย น้องไอ น้องไอฮักลุงอยู่บ่ ฮักแนวใด จุ๊บเบิ่ง <laughs> ว่าจะขึ้นมันขึ้นบันไดเลื่อนนี่บอกยังเฮ็ดเบิดพี่น้อง ไปขึ้นบันไดเลื่อน สิขี่รถอันโยกเยกอยู่บ่ เดี๋ยวขี่รถโยกเยกนำ แต่งตัวแต่เด็กๆพุ่นพี่น้องไปเอิ้นปู่กับย่ามา
นายโยมา
ไปไปหั่นดอก
ไปไป
น้องไอสิไปขึ้นบันไดเลื่อนเด้อ
จะไปคนอะไรเรื่อง
ดีใจอยู่บ่ เอิ้นปู่กับย่ามาใช่ไหมล่ะ
กูกันยาโยมา
อย่าปากดังเด้ออายคน อายคนบ่
กูกันยาโยมากันเลย
ปู่กับย่าอิ๋วบ่มาทำแม่ล่ะ
กูกันยาอยู่ก็
ย่างเองอยู่บ่สิย่างเองอยู่บ่ ไปเดี๋ยวลุงไปกดเงินให้ย่าก่อน แม่ลุงฝากเงินมาให้ย่า ไปทางห้องน้ำหมุนไป
เดี๋ยวของน้ำตั้งได้หลัง
ไปทางห้องน้ำไป พูนทางพูน ม่วนเลยมาห่าง
อยากได้หยัง ดึงส่งถึงแม่
ไปยัง จับดีๆนะ
ถึงเลย น่ะที่
ดีอยู่บ่
ดีอยู่บ่ บ่ต้องเขียนย่างซื่อๆ
ดีอยู่บ่
มันก็พาขึ้นดอก
ย่านอยู่บ่บ่มีย่าน
บ่ย่านเลย
ก้าวขาเด้อบาดนี่เด้อ
ก้าวขาเด้อก้าวขึ้นก้าวขึ้นมา
ก้าวก้าว
ก้าวบ่ได้
ดีปะ ดีปะ
ถือพวกนี้นี่ฮะ
คูณ
ถือ
100 คูณไปทางห่างท้อง
น้ำ
อยากไปอยู่
อยู่โป่งเขาบ่แจกเขาแจกที่หมองนมอยู่บ่ แจกที่หมองโป่ง
ไปยังวะพี่
นะดีบ่
อยากกิน
อยากขี่รถ
ก่อนน้องไอสิไปขึ้นหยัง นี่บอกก่อน น้องไอสิไปหยังเกาะ นั่นสิไปขึ้นรถอันนั้น ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวเงิน สิไปขึ้นจักอัน
ขอบคุณจ้า
ไปแลกเงินไป เอาเงินมาแลกก่อน พูนไปทางพุ่น บ้านบอนพุ่น พูนย่างเข้าไปข้างในก่อน ย่างเข้าไป ไปย่างเข้าไป เอา เข้าไปแลกเงินก่อน เข้าไปแลกเงินก่อน ให้เขาก่อน สองแบงค์เลยครับ มา ทำไมลุงถือให้ สิขึ้นตัวใดไปเลือกเอา ขึ้นตัวไหนขึ้นตัวทั้งหน้าอยู่อ่ะ ไปเรียกเอามึง ขึ้นตัวนี้อยู่อ่ะ เอาขึ้นไปขึ้นได้ปะ สิหยอดเองบ่ขอบคุณค่าก่อน เออ รู้จักมองหยอดอีก จับที่ล่ะ <laughs> ดีว่ะ ดี มักปะ น้องไอมักอยู่ว่ะ ยิ้มแน่ที่ล่ะยิ้มแน่ หันหน้ามายิ้มทางพี่ เออจังตกจังตก เดี๋ยวขี่ให้มันแล้วก่อน นี่เบิ้งนี่นี่น้องไอนี่ นี่เบิ้งนี่ นั่น สิขี่ยังบานเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่นได้บานเนี่ย ขี่ว่ะ เอา ให้มันหยอดอีกมันจักหยอดอยู่ หยอดก่อน เอาคืนเร็วๆคืน <laughs>
เนี่ยเบิ่งข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า ยายกดปุ่ม กดปุ่มถอย กดปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่
ดีอยู่บ่ ฮะ ดีบ่
โชว์ยกโป้ด้วย ยกโป้ด้วย ยกนิ้วด้วย ยกนิ้วด้วยค่ะ
<laughs> ดีอยู่บ่
ดีไหมคะ
ใส่เกิบใหม่อีกเด้ ดีอยู่บ่ มา มา ลุงจับมือ บอกปู่ได้ขี่ยังแน่ ได้ขี่บันไดเลื่อนอยู่บ่
ใจขี้
อย่าลงไปมันมีรถ
เจ้าปู่
บ่ไปมันไกล เมือ เมือ
พี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
น้องไอกินข้าวกับหยังหั่นเนี่ย
กินข้าวกับหมูกระทะ กินข้าวกับหมูกระทะ
กับข้าวผัด
ไอชอบกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะอีเซบุ
หมูกระทะอยู่หลังแม็กกี้
แม็กกี้
นี่ อยู่หลังโรงเรียน
ไปขี่รถม่วนบ่ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ม่วนบ่หั่น อยู่บิ๊กซี ขึ้นบันไดเลื่อนม่วนอยู่บ่ หึ ม่วนบ่ บอกป้าลุงแน่ บ่บอกลุงบ่พาไปอีกเด้ ไปบ่ ไปจ้า หั่นดอก
ไปจ้า
เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
สวัสดีจ้า
นั่น ยามลุงเว้าเป็นหยังคือเว้า หืม พาแม่ไปหาหมอมาพี่น้อง
ต่อไป
เราปวดแอวนั่นแหละ
ไป ไป ไป
อย่าว่า ลุงสิว่านั่น เอาบอกป้าลุงว่า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย